สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Suzuki Swift นะครับ รุ่นนี้คือเรียกว่ารุ่นเป็นรุ่นพิเศษเลยนะครับ กับรุ่น Max Edition นะครับ ซึ่งตัวนี้ Max Edition เนี่ยจะแตกต่างจากรุ่น จี แอล ยังไงบ้าง และราคาของเขาเนี่ยเพิ่มเติมจากรุ่น จี แอล ปกติเนี่ย ห้าพัน บาท ทำให้ราคาตัวนี้อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ และความพิเศษของเขาจะมีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวเรามาไล่ทีละส่วนกันเลยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่กระจังหน้านะครับ ที่เป็นแบบดำด้านแบบเป็นซี่ยาวนะครับ แล้วก็กันชนด้านล่างนะครับ หรือสปอยเลอร์ด้านล่างเนี่ย ก็จะสังเกตได้ว่าเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกับกระจังหน้านะครับ ไฟหน้าเนี่ยของสำหรับรุ่น จี แอล เนี่ย มันก็จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ เป็นไฟสีเหลืองนะครับ ไม่ใช่ไฟโปรเจคเตอร์เหมือนเป็นไฟสีขาวอย่างตัวท็อปนะครับ อ่าดังนั้นเนี่ยตัวเนี้ยเขามี daytime running light เช่นเดียวกันนะครับ แต่เป็น daytime ที่ติดอยู่ตำแหน่งด้านล่างนะครับ ไม่ใช่ที่ติดอยู่ที่ตรงโคมไฟด้านหน้านะครับ แต่ถ้าใครอ่ะอยากจะเปลี่ยนแปลงหรือทำให้ดูรู้สึกว่ารถมันดูสปอร์ตมากขึ้น ก็สามารถไปเปลี่ยนไฟชุดนี้ได้นะครับ แล้วถ้าใครจะเพิ่มเติมไฟตัดหมอกเนี่ยเขาก็มีช่องไฟตัดหมอกให้นะครับ สามารถติดตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วถัดมาด้านบนเนี่ยถ้าสังเกตดีๆ ก็จะมีสติกเกอร์เนี่ยสติกเกอร์ด้านหน้าตรงเนี้ย ถ้าจะดูดีๆเนี่ยมันจะล้อไปกับด้านข้างนะครับทำให้เป็นเส้นเดียวกันนะครับอ่าถ้ามาดูด้านข้างเนี่ย เราก็จะเห็นซุ้มล้อที่เข้ากับสปอยเลอร์ด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ ถัดลงมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะมีตำแหน่งของ ตัวสปอยเลอร์ชิ้นด้านข้างนะครับสปอยเลอร์ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นเป็นกาบ เรียกว่ากาบด้านข้างนะครับของตัวรถเนี่ยทำให้ดูตัดกับตัวสีรถ พร้อมกับสติกเกอร์ Max Edition นะครับ เป็นรุ่นที่บ่งบอกว่าเออตัวนี้เป็นรุ่น Max Edition เลยนะครับอ๋อผมลืมอีกชิ้นหนึ่งก็คือตัวล้อนะครับ ล้อในครั้งนี้เขาก็ให้ตัวล้อกระทะมา ซึ่งหลายๆ คนก็อาจจะบ่นว่าแบบทำไมถึงให้ล้อกระทะ แต่จริงๆล้อกระทะตัวนี้เขาให้ขนาดมาถึง สิบห้า นิ้วนะครับ ซึ่งสามารถเอาไปแต่งเพิ่มโดยการเปลี่ยนล้อแม็กแต่ยังใส่ยางขนาดเดิมได้ คือถ้าล้อ สิบห้า พร้อมยางตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะให้ หนึ่งเจ็ดห้า หกสิบห้า อาร์ สิบห้า นะครับ ถ้ายื่นออกมานิดนึงทำให้มันพอดีซุ้มล้อเนี่ยจะดูค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ แต่ก็อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ อ่าแล้วด้านหลังเนี่ยจะมีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวตามผมมานะครับ อ่ามาถึงด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นตัวสติกเกอร์เนี่ย ตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้าง แล้วมาถึงด้านหลังนะครับ เชื่อมต่อกันเป็นเส้นเดียวกันเลย ดูเป็นลายเฉพาะตัวของเขาเลยนะครับ แล้วมาพร้อมกับสปอยเลอร์สีดำด้านเช่นเดียวกันนะครับ ที่ติดครีบลงมานี่จะเห็นว่าเออดูมีความลับ แล้วก็ดูตัดกับตัวรถมากๆเลยนะครับ พร้อมกับครีบฉลามที่คนส่วนใหญ่จะชอบนะครับ ไปเปลี่ยนกันอ่าตอนนี้เขาก็ให้มาแล้ว ถัดมาด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นสเกิร์ตด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ แต่เป็นอยู่ด้านท้ายเนี่ยตัวเนี้ย ก็จะเป็นท่อไอเสียสี่ท่อเลยครับ ดูมีความสปอร์ตมากขึ้น แต่จริงๆ ตัวนี้เป็นท่อหลอกนะครับ ไม่ใช่ท่อจริง อ่า แล้วพอมาถึงตรงตำแหน่งนี้ก็เป็นไฟเบรกดวงที่สามเช่นเดียวกันนะครับ คือถ้าดูโดยรวมเนี่ยรถจะจะดูมีความมิติหรือว่าดูมีความกว้างมากขึ้นนะครับ และด้วยราคาที่เพิ่มเติมขึ้นมา ห้าพัน บาทจากรุ่น จี แอล นะครับ กับของแต่งที่ได้มาในครั้งนี้ผมมองว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับ เรียกว่า เหมือนผ่อนไปด้วยในตัวรถ เราไม่ต้องไปแต่งจากข้างนอกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้มีความสวยและลงตัวทีเดียวเลยนะครับ แล้วภายในเนี่ยจะเป็นไงหรือการขับขี่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรมั่ง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ ครับแล้วจุดเด่นของตัว Swift นะครับ อีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือตัวเปิดประตูด้านหลังนะครับ ซึ่งเขาออกแบบมาอยู่ด้านบนตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ ซึ่งทำให้รู้สึกว่าถ้ามองจากด้านข้างเนี่ยเหมือนเป็นรถสปอร์ตคูเป้สองประตูเลยนะครับ เรียกว่ามีความโดดเด่นและดู มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเขามากๆเลยนะครับ และภายในจะเป็นไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกัน ครับแล้วมาถึงด้านในนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่เบาะหลังกันก่อนนะครับ ตำแหน่งที่ผมนั่งเนี่ยผมสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ ก็เรียกว่านั่งค่อนข้างสบายนะครับ กับตำแหน่งการเอียงของเบาะเนี่ยผมถือว่าโอเคทีเดียว แล้วช่องเก็บต่างๆนะครับ ก็มีมาให้ทั้งหมดสามช่องนะครับ แต่เท่าที่ผมอยู่กับรถมา สามสี่ วันเนี่ย ถ้าแก้วใบใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะช่องเนี่ยค่อนข้างเล็กทีเดียว แต่ว่าตำแหน่งการวางของหรือเก็บ ของหรือสัมภาระต่างๆนะครับ ผมมองว่ายังโอเคทีเดียวนะครับ เรียกว่าเก็บได้หลายส่วนนะครับ แม้กระทั่งด้านท้ายหรือว่าถ้าเราจะสะดวกในการ หยิบของด้านท้ายนะครับ นี่เราสามารถปรับเบาะตรงนี้ได้เลย นี่ตำแหน่งตรงนี้เราสามารถล้วงมือไปหยิบของด้านหลังได้เช่นเดียวกันนะครับ เรียกว่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอ๋อและอีกตำแหน่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าติดใจผมก็คือไฟด้านบนนะครับตำแหน่งไฟด้านบนเนี่ยมันไม่มีทำให้ถ้าเราเก็บของหรือเข้ามาในรถตอนกลางคืน หรือจะหยิบของเนี่ยค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะมันจะมองไม่ค่อยเห็นเนี่ยเพราะมันจะมีไฟแค่ตำแหน่งด้านหน้าของคนขับเท่านั้นเองนะครับ แล้วด้านหน้ากับการขับขี่เป็นไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ โอเคเรามาถึงด้านในตำแหน่งคนขับกันแล้วนะครับ ซึ่งด้านหน้าเนี่ยสิ่งที่ผมสัมผัสได้ตั้งแต่แรกเลยก็คือตัวเบาะของเขานะครับ ซึ่งเป็นทรงสปอร์ตทำให้เรารู้สึกว่านั่งและกระชับตัว แล้วผมเนี่ยได้ขับมาแล้วระยะเวลาหนึ่งเนี่ยยิ่งทำให้รู้สึกว่าขับทางไกลเนี่ยทำให้ไม่เมื่อยเลยอ่านี่เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขานะครับ อ่าเรามาไล่กันทีละส่วนเลยนะครับ ตั้งแต่ตำแหน่งพวงมาลัยนะครับ เป็นตำแหน่งทรงสปอร์ตเช่นเดียวกันนะครับ เป็นแบบตูดตัดนะครับอ่า พร้อมกับ multifunction ต่างๆเนี่ยด้านขวาเนี่ยไม่ได้มีอะไรไม่ได้มี cruise control หรือตำแหน่งอะไรเลย ด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นตัวปรับวิทยุเท่านั้นเองนะครับ วิทยุก็เป็นแบบอนาล็อกนะครับ รุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขาไม่ได้ให้อะไรมามากนะครับ มาตำแหน่งแอร์ก็เป็นปุ่มปรับปกตินะครับอ่าปรับเป็นแบบหมุน ด้านล่างเนี่ย ก็จะเป็น ช่อง ยู เอส บี หนึ่ง ช่องนะครับ พร้อมกับช่อง power outlet อีกหนึ่งช่อง แล้วตำแหน่งวางแก้วก็เช่นเดียวกับด้านหลังนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าวางแก้วใบใหญ่ๆเนี่ยไม่ได้รู้สึกครับ เพราะผมได้ลองวางแล้ว มันอาจจะวางค่อนข้างยากนะครับ ด้วยความที่มันตื้นแล้วก็ค่อนข้างเล็กทีเดียวนะครับ มาตำแหน่งคอนโซล คอนโซลของเขาเนี่ยเป็นสีแบบ อ่า อันนี้เป็นวัสดุแบบพลาสติกนะครับ สีขาวตัดกับตัวสีดำเนี่ย อันเนี้ยแล้วแต่ความชอบแต่ผมอะมองว่าถ้ามันเป็นสีเทาหรือสีดำไปเลยอะหรือเป็นลายเคปล่าเนี่ย ผมมองว่ามันจะดูสปอร์ตและดูสวยกว่านี้นะครับ เนี่ยมันล้อมากับด้านข้างนะครับ ก็เป็นสีขาวเช่นกัน ผมกลัวว่านานๆไปเนี่ยมันอาจจะเป็นสีดำแล้วทำความสะอาดยากนะครับ อ่า มาที่เรือนไมล์ด้านหน้าของคนขับนะครับ ก็เป็นแบบอนาล็อก เป็นเข็มทั้งสองด้านเลยนะครับ ทั้งวัดรอบและความเร็วนะครับ ตัวนี้ผมชอบตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีแดง พอมันเป็นสีแดงเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าดูมีความแบบเป็นอารมณ์สปอร์ตของตัวรถมากๆเลยนะครับ และตรงตำแหน่งตรงกลางเนี่ยก็จะวัดค่าต่างๆของตัวรถนะครับ ก็ค่าเฉลี่ยอัตราการกินน้ำมัน หรือว่าอัตราที่รถจะวิ่งได้นะครับ ว่าจะวิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่ต่อน้ำมันหนึ่งถังนะครับ คือดูโดยรวมเนี่ยตัวรถถ้าในห้องโดยสารเนี่ยสีดำพร้อมกับเบาะเป็นแบบเป็นผ้านะครับ ตัวนี้ค่อนข้างนุ่มทีเดียวเลยนะ อ๋อแต่อย่างหนึ่งอ่ะที่ผมรู้สึกได้ว่าเป็นข้อติของผมแล้วกัน ก็คือตัวตำแหน่ง กระจกไฟฟ้านะครับของตัวคนขับเนี่ยซึ่งเป็นออโต้แค่เพียงตำแหน่งการกดลงนะครับนี่ แต่ขึ้นเนี่ยเขาไม่ได้เป็นออโต้ ผมรู้สึกว่า อันเนี้ยผมติดนิดนึงเพราะว่าถ้าเป็นออโต้ด้วยทั้งสองทั้งขึ้นและลงเนี่ยหรือว่าขึ้นอย่างเดียวก็ได้ เพราะว่าเวลาเราขับเนี่ยครับถ้ารับบัตรหรือว่า เราขับบนทางด่วนเนี่ยเราก็ต้องคอยมาพะวงกับการกด กระจกขึ้น อันเนี้ยผมรู้สึกว่าไม่ happy กับตรงนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ดูโดยรวมของเขาเนี่ยกับราคาค่าตัว ห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทเนี่ย ผมก็ถือว่าพอใจในระดับหนึ่งเลยนะครับ ว่าสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยถือว่ามันสปอร์ตแล้วก็ดูลงตัว และการขับขี่เป็นไงบ้างครับ เดี๋ยวเราลองไปขับกันดู เรามาถึงการขับขี่แล้วนะครับ เรียกว่า Suzuki ตัวเนี้ย การขับขี่ของเขาอะโดดเด่นทีเดียวเลยนะครับสำหรับในกลุ่ม Eco Car ด้วยกันเนี่ยเรียกว่า Handling ในการควบคุมรถตัวรถของเขาเนี่ยที่มีขนาดกำลังพอเหมาะเนี่ย การขับขี่เนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะครับ ด้วยช่วงล่างของเขาหรือการออกแบบตัวถังที่เป็นรุ่นใหม่เนี่ยเป็นแบบ Hardtech นะครับซึ่งออกแบบให้ตัวถังเนี่ยลู่ลมมากยิ่งขึ้นและมีน้ำหนักเบาทำให้ขนาดเครื่องยนต์ของเขาที่มีขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร แรงม้าอยู่ที่ แปดสิบสาม แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตรเนี่ย เพียงพอสำหรับตัวรถคันนี้มาก ๆ เลยนะครับ โดยเกียร์ของเขามีทั้งหมด หก สปีด พร้อมกับโหมดสปอร์ตนะครับ ที่สามารถกดได้ที่คันเกียร์เนี่ยทำให้อัตราเร่งในการขับขี่ ถ้าเราต้องการเร่งแซงต่างๆ หรือว่าเราต้องการ change เกียร์โดยที่ไม่ต้องปรับเกียร์ลงมานะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถปรับได้ที่ตัวโหมด S ตัวนี้นะครับ การที่รถเนี่ยมีขนาดเล็กน้ำหนักเบาเนี่ยความคล่องตัวก็จะมากขึ้น อัตราการกินน้ำมันของเขาก็ค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยผมขับมาโดยเฉลี่ย สามสี่ วันเนี่ย ผมขับเรียกว่าแบบไม่ได้ประหยัดน้ำมันนะครับ เรียกว่าขับเรื่อยๆ ใช้ชีวิตจริงๆ ขนคน สามสี่ คนเนี่ย อัตราการกินของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดห้า โล ซึ่งค่อนข้างประหยัดมากๆเลยนะครับสำหรับตัวรถขนาดนี้แล้วถ้าผมวิ่งในทางไกลโดยความเร็วเฉลี่ยที่ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะครับ เรียกว่าตามกฎหมายกำหนดเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวกับการประหยัดน้ำมันของเขา การเก็บเสียงของเขาเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ลมที่จะเข้ามาเนี่ยความเร็วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะทำให้เสียงลมเนี่ยค่อนข้างดัง เรียกว่าจุดเด่นต่างๆของตัว Swift เนี่ยชัดเจนในเรื่องตัวรถที่มีขนาดเล็กอัตราการกินน้ำมันที่ดี และการควบคุมรถที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับ Suzuki Max Edition ตัวนี้ซึ่งเป็นตัวตกแต่งพิเศษ ซึ่งเพิ่มเติมราคามาเพียงแค่ ห้าพัน บาทนะครับ แต่ไปได้ชุดแต่งมาจากโรงงานเลยนะครับ เรียกว่า ห้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทเนี่ยพร้อมราคาผ่อนเลย ผมโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ และอีกอย่างที่มีความคุ้มค่าของตัว Suzuki ตัวนี้นะครับ การเช็คระยะของเขานะครับค่อนข้างถูกนะครับ จากระยะทางเนี่ย หนึ่งหมื่น โล จนถึง หนึ่งแสน โลเนี่ยไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ และตารางต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองลงไปให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วรถคันต่อไปเนี่ยจะเป็นรถอะไร หรือเพื่อนๆอยากให้เรารีวิวรถอะไรเนี่ยฝากช่องทางการติดตาม หรือว่าเราคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ วันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บืน